สื่อมวลชนนะคะ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่งานสยามพารากอน Watch and Jewelry Expo 2022 มหกรรมงานแสดงนาฬิกาและเครื่องประดับจิวเวลรี่ครั้งใหญ่ที่สุดแห่งปีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ดิฉัน Mim Pongsuda พรประภา รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสรับหน้าที่เป็นพิธีกรสำหรับงานในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งงานในครั้งนี้ค่ะ ศูนย์การค้าสยามพารากอน Watch Galleria Paragon Department Store ร่วมกับแบรนด์นาฬิกาและจิวเวลรี่ชั้นนำ ได้นำเสนอผลิตกรรมเรือนเวลาชั้นเลิศ และจิวเวลรี่คอลเลกชันใหม่ล่าสุด เพื่อให้ผู้ที่ชื่นชอบและนักสะสมได้ชมและเป็นเจ้าของในงานเดียวค่ะ พร้อมส่วนลดพิเศษสุดคุ้มค่า และข้อเสนอที่ไม่ควรพลาดในงานนี้นะคะ Distinguished guests, the masses, ladies and gentlemen. At first, I would like to take this advantage to welcome you all to Siam Paragon Watch and Jewelry Expo 2022, the biggest exhibition of watch and jewelry this year. Let me first introduce myself. My name is Pongsuda Pornprapha, and I feel very glad and very honored to serve you as MC for this occasion. And soon, ladies and gentlemen, on this stage, we would like to invite everyone to join the graceful experience from leading brands of timepieces and jewelry through the special fashion show. เอาละค่ะทุกๆท่าน ตอนนี้เชื่อว่าทุกๆท่านก็คงจะพร้อมแล้วนะคะ และทุกท่านก็ทราบดีว่าบนเวทีแห่งนี้ เราจะมีการนำเสนอแฟชั่นโชว์ให้ทุกท่านได้ร่วมสัมผัสความสง่างาม จากเรือนเวลาและจิวเวลรี่แบรนด์ชั้นนำถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ